กล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับ FEETV อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็มาอยู่ในเกมของ Minecraft อีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผมดูข้างหลังผมดิ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทำลิฟต์นั่นเองนะครับผมดูดิลิฟต์ของผมนะครับ สำหรับแบบหลายคนอยากให้ผมสอนทำลิฟต์ใหม่นะครับผมวันนี้คือเวอร์ชันใหม่นะครับเวอร์ชัน 1.17 ก็ทำได้นะครับผมเวอร์ชันอะไรก็ทำได้หมดนอกจาก 1.12 นะครับเพราะว่ามันไม่มีบล็อกอันเนี้ย โอเคนะผมก็ลิฟต์ผมก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าใครอยากให้ สร้างเลยก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเริ่มสร้างกันเลยนะครับ จากนั้นผมก็จะทุบอันนี้ก่อน โอเคนะครับผม ก่อนที่น้องๆจะสร้างนะครับผมน้องๆก็ ให้มันให้ลิฟต์มันประมาณกว้างประมาณ5นะครับผม1 2 3 4 5 5บล็อกนะครับผมแล้วก็กว้างประมาณ 5เหมือนกันนะครับผม5คูณ5นั่นเองนะครับผมโอเคจากนั้นน้องๆก็เอาของที่ผมเตรียมไว้ประมาณนี้นั่นเอง ประมาณนี้ ประมาณอันที่ผมวางไว้ในกล่อง โอเคจากนั้นก็ วาง redstone ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะสอนวิธีขุดก่อนแล้วกัน เดี๋ยวปิดใหม่ โอเคนะผมตอนที่น้องๆจะสร้างก็มันหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ใช่ปะแล้วก็ขุดประมาณนี้ อันนี้ขุดประมาณลงไป2ช่องนั่นเองนะครับผมประมาณนี้ แล้วก็วาง บล็อกเสียงตรงนี้ นี่ให้มันตรงนี้ขุดประมาณ3ช่อง1 2 3นะครับ วางบล็อกเสียงล่างสุดแล้วก็วางอันนี้นะครับผมจากนั้นก็วางบล็อก slime ตรงนี้วางอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ sticky piston นะครับน่าจะถูกนะ โอเคจากนั้นก็วาง redstone ตรงนี้นะครับผม แล้วก็วางบล็อก slime ตรงนี้ นี่ประมาณแล้วก็อันนี้คือไม่ต้องวางนะอันนี้คือเว้นไว้นะครับ จากนั้นก็วางอันเนี้ย ให้อันสีแดงเนี่ยหันหน้าไปอยู่ข้างล่างนะครับผม คืออันนี้มันอยู่ข้างบนใช่ป่ะแล้วก็ วางอันนี้แล้วก็อันนี้ให้มันอยู่ข้างล่างสีแดง จากนั้นก็วางอันนี้ให้หัวมันอยู่ข้างล่างเหมือนกันนะครับ จากนั้นก็ วางบล็อกอันนี้นะครับ วางบล็อกนี้ปิดเลยนะครับผม ปิดแบบนี้แล้วก็เอาไฟให้มันสว่างนิดนึงนะครับผมก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็วางอันนี้ข้างหน้าเรานะครับผมแล้วก็ ก่อนที่น้องๆจะกดอันนี้น้องๆก็ต้องไปทำข้างบนก่อนนะ ข้างบนก็ วางแบบนี้นะครับผมวางอันนี้แล้วก็วางอันนี้นะครับ เดี๋ยวนะ วางอันนี้ ก็วางตรงนี้แล้วก็ทุบอันนี้นะครับผมแล้วก็วาง บล็อกอะไรนะบล็อกเสียงเพลงตรงนี้นะครับผมเพื่อให้มัน จะกันไว้เพราะถ้าเราไม่กันไว้มันจะบินขึ้นไปข้างบนด้วยเห็นปะนี่ไง นั่นแหละ ไปเราลองกดดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไง นี่ ก็มันจะอยู่ตรงนี้นะครับผมพอดีเป๊ะเลยนั่นเองนะครับผม โอเคแล้วตอนมันก็แล้วแต่เนาะว่าจะทำแบบสูงแค่ไหนนะครับผมจะสูงถึง ฟ้าก็ได้นะครับผมจะถึงกี่ชั้นก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นั่นนี่นะครับผมลิฟต์ของผม เป็นไงนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเราลงก็กด เหมือนเดิม ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครแบบไม่เข้าใจก็สามารถไปกรอคลิปดูใหม่ได้นะครับผมดูแบบเรื่อยๆเดี๋ยวเข้าใจเองนะเพราะว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้น โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมสำหรับการสอนการสร้างลิฟต์นั่นเองนะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ กดแชร์ด้วย Subscribe ให้ผมด้วยโอเคนะครับผมขอลาไปก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายยาฮู